ไทย-กัมพูชา ศึกแห่งอธิปไตย ความขัดแย้งชายแดนเดือด กัมพูชาเดินหน้าฟ้องศาลโลก กรณีพื้นที่พิพาทสามเหลี่ยมมรกต ปราสาทตาเมือนธม ตาเมือนโต๊ด และตาควาย แม้ไทยเสนอใช้กลไกทวิภาคีเพื่อเจรจา แต่กัมพูชายืนยันเดินหน้าต่อ ไทยตอบโต้ มีรายงานว่าไทยเตรียมตัดไฟฟ้าและอินเทอร์เน็ตในพื้นที่ชายแดนกัมพูชา เพื่อกดดันให้กลับมาเจรจา แต่กัมพูชายืนยันไม่เปลี่ยนจุดยืน และพร้อมเดินหน้าซ้อมรบกระสุนจริง ห่างจากไทยเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบ กิโลเมตร สงครามไซเบอร์ปะทุ ไทยออกหมายจับสองแฮกเกอร์กัมพูชา หลังโจมตีเว็บไซต์ราชการไทย เปลี่ยนหน้าเว็บพร้อมข้อความโจมตีไทยอย่างรุนแรง เสียงปืนไม่ใช่คำตอบ นักวิเคราะห์เตือนว่า ความขัดแย้งนี้อาจกระตุ้นกระแสชาตินิยมที่รุนแรง และส่งผลกระทบต่อประชาชนทั้งสองประเทศ คุณคิดว่าไทยควรทำอย่างไร คอมเมนต์เลย แสดงความเห็น แชร์ให้โลกรู้!